ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนาเลาใหม่ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เบื้องหลังของผมก็คือดอยหลวงเชียงดาว ซึ่งถือเป็นจิตวิญญาณของคนเชียงดาว แล้วก็เป็นลมหายใจของคนเชียงใหม่นะครับ วันนี้พี่ๆ เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะครับ พาพวกเราขึ้นมาเพื่อสำรวจพื้นที่ดอยหลวง ซึ่งมีขอบเขตที่กว้างไกล ยาวไกล แล้วก็ดอยหลวงถือว่าเป็นจิตวิญญาณของคนเชียงดาว เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นที่อยู่ที่กินของชาวอำเภอเชียงดาวนะครับ ทุกท่านที่มาที่อำเภอเชียงดาว ที่ที่เราต้องไม่พลาดก็คือดอยหลวงเชียงดาวแห่งนี้นะครับ ฝากทุกท่านเวลาเรามาเยี่ยมที่เชียงดาว เรื่องความสะอาด เรื่องการไม่ไปทำลายสภาพแวดล้อม นี่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแลนะครับ ปล่อยให้เชียงดาวอยู่แบบนี้ไปอย่างยาวนาน ให้สมกับเป็นพื้นที่ไบโอสเฟียร์ คือพื้นที่สงวนชีวมณฑลของโลก ให้ลูกหลานของเราได้ช่วยปกปักรักษาสืบทอดต่อไปให้ยาวนานที่สุด ถ้ารักเชียงดาว อยากโอบกอดเชียงดาว ต้องให้ดอยหลวงอยู่กลางใจพวกเรา ให้ดอยหลวงอยู่ในดวงใจของพวกเราทุกคน เพื่อจะรักษาความเป็นเชียงดาว รักษาดอยหลวงให้งดงามอย่างนี้ไปตลอดครับ